สวัสดีครับ เพื่อนๆสายบรรทุกทุกท่านเลย ตอนนี้เราก็กำลัง ส่งลูกยางเอาไปให้เพื่อนๆเราที่สั่งซื้อเข้ามานะครับ ชุดนี้ ยี่สิบสี่ ลูกเลยนะครับ ลูกละ หนึ่งร้อย บาท เฉพาะตัวบางนะครับ ลูกหนา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ ลูกยางแบบนี้ใช้ดีใช้ทนทนมากๆเลยฮะ ต้องบอกว่าอยู่กันหลายปีเลยครับ ซื้อทีเดียวใช้กันยาวเลย ของเราจะมีน็อตขาวแถมไปให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆซื้อไปก็สามารถที่จะเอาไปใส่รถได้เลย บางคนเนี่ยนะฮะ ใช้แหนบ ยี่สิบ มิลนะครับ ซึ่งหมายความว่าน็อตผมเนี่ยนะฮะ ผมพยายามซื้อที่มันยาวที่สุดเลยนะ ก็คือพยายามซื้อให้ยาวรองรับกับแหนบเพื่อนๆให้ได้นะครับ เพราะว่าบางท่านเนี่ยเนาะ ใช้แหนบแค่ สิบสอง มิลมันก็จะประมาณนี้ นะครับ บางท่านใช้แหนบ สิบหก สิบแปด บางท่านใช้แหนบ ยี่สิบ มิล ทีนี้ผมก็เคยขายในตอนชุดแรกๆนะ ก็ส่งน็อตที่พอดีพอดี แต่ผมกะแค่เพื่อนๆใช้แหนบแค่ สิบสอง มิลไงนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆบางคนในยุคปัจจุบันนี้นะฮะ ต้องบอกว่าหลายคนเลยดีกว่าที่ใช้แหนบ ยี่สิบ มิล หรือ สิบแปด มิลเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นแหนบหนามาก ดังนั้นถ้าซื้อลูกยางจากเราไปแล้วนั้นนะครับ บางทีน็อตเนี่ยมันจะสั้นไปนิดนึง บางทีขันได้ตัวเดียวนะฮะ ผมก็เลยขยับสเต็ปน็อตออกมาอีกนิดนึง คือหาน็อตที่ยาวเอามาให้เพื่อนๆได้ใส่กันนะครับ คือพูดง่ายๆว่าถ้ามันยาวเยอะเกินเพื่อนๆก็หาเลื่อยตัดเหล็กตัดมันนิดนึงก็ได้ หรือไม่ตัดก็ไม่เป็นไร ใช้จาระบีลูบๆไว้นะ เวลาไปใส่รถเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราจะถอดครั้งหน้ามันก็จะได้ถอดออกง่ายนะครับ น็อตยาวพอครับ มีแถมให้เสร็จ เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ลูกหนานะ หนึ่งร้อย บาท ลูกบาง ไม่รวมค่าส่งนะครับ แม้กระทั่งซื้อเยอะๆแบบนี้นะครับ บางท่านเนี่ยทำอู่รถ บางท่านที่อยากจะซื้อไปขายนะครับ ผมก็จะให้ราคาพิเศษไปเลยนะฮะ สามารถติดต่อแล้วก็สอบถามมาได้นะครับนะฮะ เราจะลดราคาให้แบบพิเศษเลย ห้า คู่นะครับ เราแถมให้ หนึ่ง คู่นะฮะ พูดง่ายๆเลยว่าอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่า หนึ่ง คู่นะครับ อ่า สองลูกเนี่ยนะครับ หนึ่ง คู่อย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนๆซื้อ ห้า คู่ เราแถมให้ หนึ่ง คู่ครับ อ่า เรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะ ราคาก็ย่อมเยานะครับ ผมกล้าพูดว่าผมเนี่ยรับของมาจากโรงงานเพื่อจะขายในราคาที่ไม่แพงจนเกินไปนะครับ เพราะผมเคยไปซื้อที่ร้านขายทั่วๆไปแล้ว ลูกยางนะครับ แบบนี้นะ ลูกหนานะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไม่มีน็อตให้ด้วย ลูกบางผมไปเคยไปซื้อมาแล้วเหมือนกันนะครับ ลูกบางเนี่ยเขาขายหนึ่งร้อยบาทไม่มีน็อตให้นะฮะแต่ผมเนี่ยนะครับผมขายลูกบางหนึ่งร้อยบาทนะครับมีน็อตให้ด้วยเพื่อนๆเอาไปนี่ใส่ได้เลยนะครับใส่กับรถได้เลยนะฮะมีแหวนให้สองตัวนะฮะเห็นไหมครับอืม แหวนให้พร้อมแล้วก็น็อตขันล็อกพร้อมนะครับเพื่อนๆซื้อไปใส่ได้เลยไม่ต้องกลัวมันหลุดด้วยครับนะฮะ พูดง่ายๆนะ ที่ร้านขายลูกยางอย่างเดียวนะฮะก็แพงกว่าผมแล้วนะครับและแถมยังไม่มีน็อตคุณต้องซื้อน็อตต่างหากด้วยนะ อ่าถ้าคุณจะวิ่งไปซื้อที่ร้านคุณต้องเสียค่าน้ำมันด้วยดังนั้นคุณเห็นคลิปนี้คุณเปิดคลิปนี้มาปุ๊บนะครับ คุณซื้อจากเราไปผมกล้าพูดว่าถูกแน่นอนนะครับราคาย่อมเยาเลยนะครับแล้วก็บวกค่าส่งห้าสิบบาท ขนาดนี้นะครับเพื่อนๆมีอยู่ท่านหนึ่งที่ทำอู่รถนะครับเขาก็ทักแชทมาแล้วก็ขอซื้อ ยี่สิบสี่ลูกเลย นะครับยี่สิบสี่ลูกเนี้ยเราก็จะมีน็อตไปให้ด้วยนี่คือน็อตครับนะฮะน็อตก็ยี่สิบสี่ชุดเช่นเดียวกันนะครับอ่าน็อตเราก็ยาวพอนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เอาไปใส่รถแล้วมันยาวก็ตัดเอาออกได้นะครับหรือว่าไม่ตัดก็เอาจาระบีทาทานิดนึงนะครับ น็อตขาวนะเป็นน็อตสามหุนนะครับ ใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ดขันเลยนะ มี น็อตให้เรียบร้อยคนไหนสนใจที่อยากจะสั่งซื้อก็สามารถทักแชทเข้ามาได้นะครับในเฟซของน้องปลานะครับชื่อปาริชาติเอื้อรักโอลานนะครับ หรือไม่ก็ทักแชทมายังในทางแฟนเพจก็ได้แล้วเดี๋ยวผมจะส่งเฟซน้องปลาให้ให้เพื่อนๆลองทักหาน้องปลานะนะครับรับรองเลยว่าหนึ่งลูกเนี่ยนะฮะหรือว่าหนึ่งชุดของเขาเนี่ยหรือว่าท่านซื้อไปสี่ลูกเนี่ยต้องบอกว่าลูกยางชนิดนี้เขาทนมากนะครับ ทำมาจากล้อรถแบบว่าล้อรถอะไรเขาเรียกล้อรถตักแบบตักของในเหมืองอะนะครับซึ่งโหผ้าใบเขาเยอะมากแล้วเหนียวมากนะครับเหนียวทน ผมใช้มาก็พูดง่ายๆเลยนะ ซื้อรถมาหนึ่งคันเนี่ยนะครับซื้อมาสี่ลูกนี่ก็ใช้กันยาวเลยนะฮะใช้จนขายรถเลย <laughs> ใช้จนห้าหกปีก็ไม่แตกนะครับนะฮะมันไม่แตกจริงๆนะครับมันเหนียวและมันทนถ้าเพื่อนๆอยากได้บางเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปปาดมันออกได้นะใช้ใบมีดคมๆนะครับหรือว่าใช้มีดคมๆก็ปาดหัวออกนิดนึงแล้วก็ปาดตรงท้ายออกนิดนึงนะครับสามารถเอามีดปาดได้นะเพื่อนๆคนไหนที่ปาดไม่เป็นก็ลองไปดูคลิปของผมได้นะลองดูคลิปย้อนหลังที่ผมปาดให้ดูก็ได้นะครับปาดออกนิดนึงปาดออกนิดนึงมันก็จะบางลงมาอีกนะครับ นี่แหละฮะก็วันนี้ก็มานำเสนอลูกยางรองแหนบให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเนาะ ค่าส่งถ้าเกิดว่า เยอะขนาดนี้ค่าส่งเราบวกเพิ่มไหม
ไม่
ค่าส่งเราก็เหมาเหมาเลยนะ คุณซื้อยี่สิบสี่ลูก ค่าส่งก็ห้าสิบบาทเหมือนกันครับนะฮะเราส่งให้พร้อมน็อตด้วยนะ นะครับเราเหมาค่าส่งนะเหมาเลยนะครับ ลูกเดียวก็ห้าสิบบาท สองลูกก็ห้าสิบบาทสี่ลูกก็ห้าสิบบาท แม้กระทั่งคุณซื้อนะครับยี่สิบสี่ลูก เราก็ให้คุณ ห้าสิบ บาทค่าส่งนะฮะโปรโมชั่นเราเยอะนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะสั่งซื้อลูกยางรองแหนบนะครับ ก็ทักแชทมาที่แฟนเพจได้ หรือไม่ก็ทักแชทมาที่เฟซน้องปาที่ขึ้นอยู่ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ของดีนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้กันแบบทนๆยาวๆเนาะรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ